ทุกท่านด้วยเนาะ วันนี้ก็อยู่กับเอ็มคุง
เลขหนึ่ง
นะครับ ไปมา cast map โรงเรียนอีกแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่ได้ cast นะ เพราะว่ามันเปิดเทอม นั่นเอง แหลกเลย ก็ถ้าจะ cast ก็ คุยกับผมใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ พวกนี้ก็ ไม่รู้นะครับผมเข้ามาเป็นอย่างนี้เอง เอ้ยนายจะปิดทำไม เดี๋ยวเราช่วย
ทำอะไรขาย
ช่วยไหมเพื่อน
เอาจดไว้หน่อย384
ตกใจ ใครร้องเมียวเมียวเหรอ
อะไร384
ขึ้นมาก็ได้นะ
เมื่อกี้ไง
เราช่วย
ไม่แหกตาดูหน้าทีวีไงตัวใหญ่ ใหญ่ว่าบ้านเลขที่มันบอกแกบอกหวยเขาบอกว่า บอกไอ้ลูกหลานที่ให้อาหารอะไร
ตามไปนะครับ
อะไร อาหารที่แกเคยสอนน่ะ
ครับ
แกบอกว่าเลขที่
เฮ้ยเฮ้ยแลกแลกแลกโอ้ เสียงเบาก็ขออภัยนะครับวันฝนตก เนาะ ก็
นอนแล้วนะ
ครับครับ
เปิดสิเปิดไอ้นั่นได้เปล่าเนี่ย
เน็ต
ไปปิดเด้อ
ครับเดี๋ยวปิดครับ มา มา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  ก็ผมเปลี่ยน skin แล้ว เป็น skin นี้นะครับ ก็จะใช้ skin นี้ไม่รู้ว่าใช้นานเปล่า ถ้าเคยเจอผมก็ทักได้ ใครก็ skin ผมไม่มีใครกรอบนะครับ มันรู้จักสองคนนี้เป็นอะไรกัน อย่าไหน อย่าหนีเลยครับ ผมจะฆ่าคุณนี่แหละ เฮ้ยผมแหลกก่อนเนี่ย ข้าจะฆ่าทุกคน ใครครับ สุ่มนี้ก็จะวิ่งไล่ติ เชียอาบิ เอซีบีบีโฟ มวยไทยเด้อ โรงเรียนตีกันหานะ เก็บไข่ไอ้เจ้าไก่ เฮ้ย เออ รอไข่มา ไม่ ไข่ของข้า สู้จะไหลกันทำยัง เครื่องก็คงจะแหละ สู้แล้วนะ ข้าสู้แล้ว ย่า จี้หมดทุกคนเลย นั่น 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 แอะ น่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะจบคลิปอีกแบบหนึ่ง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นี้ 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 นี้